สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศล่าสุดของที่ดินโซน 18 แปลงเล็ก ที่เราจะเปิดขายในวันเสาร์ที่ 23 ตุลาคมนี้ค่ะ และวันนี้ค่ะตุ๊กมีอะไรมาอัปเดตทุกท่าน นี่ค่ะ นี่คือจุด ที่เราตั้งเต็นท์ไว้รอต้อนรับลูกค้าทุกท่านในวันเสาร์ที่ 23 ตุลาคมนี้นะคะ เมื่อท่านเดินทางมายังหน้าปากซอยจะพบกับร้าน Bitter Sweet นครนายกนะคะ หลังจากที่ท่านเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ให้ท่านติดต่อเข้ามาหาคุณตุ๊กนะคะ ลงทะเบียนเพื่อรับ gift voucher ทานอาหารที่ร้าน Bitter Sweet นครนายกนะคะ มูลค่า 500 บาทนะคะ สำหรับท่านที่ลงทะเบียนภายในวันที่ 22 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ ก่อนเที่ยงนะคะ ท่านถึงจะได้รับ gift voucher นะคะ เพราะฉะนั้นรีบๆติดต่อหาคุณตุ๊กเลยค่ะ ที่เบอร์ 0992216289 นะคะ โทรเข้ามาหรือจะ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะคะ ค่ะ เมื่อลงทะเบียนแล้วนะคะ วันเสาร์ที่ 23 ตุลาคมนี้ค่ะ ท่านก็เดินทางมาถึงร้าน Bitter Sweet นครนายกนะคะ จากร้าน Bitter Sweet นครนายก ขับรถตรงเข้ามานะคะ 2 กิโลเมตรจะพบกับเต็นท์นี้เลยค่ะ ที่จะรอต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่ม ลงทะเบียนรับบัตรคิวได้เลยนะคะ เราจะเริ่มเปิดขายเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งที่ดินที่ตุ๊กยืนอยู่นี้นะคะ จะเป็นโซน 18 แปลงเล็กนะคะ เนี่ยค่ะ โซนด้านนู้นจะเป็นแปลงที่ 1 ถึง แปลงที่ 9 นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นแปลงที่ 10 ถึง 18 นะคะ จุดที่ตุ๊กยืนอยู่นี้คือแปลงหมายเลขที่ 18 นะคะ เนื้อที่ 204 ตารางวา ราคาตารางวาละ 8,900 บาทค่ะสำหรับแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ 204 ตารางวานะคะ ส่วนแปลงด้านในนั้นนะคะ เนื้อที่ก็จะลดหลั่นไปนะคะ 204 170 136 102 204 ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละแปลงว่าท่านจะชอบแปลงไหนเนื้อที่เท่าไหร่นะคะ ก็เข้ามาจับจองเป็นเจ้าของได้นะคะ ด้วยเงื่อนไขที่ง่ายมากๆค่ะ ดาวเพียง 50,000 บาท ผ่อนได้นานสูงสุด 5 ปีนะคะ โปรโมชั่นนี้สำหรับวันที่ 23 และ 24 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นหากท่านอยากได้นะคะ เงื่อนไขของเรานะคะ เปิดให้ผ่อนได้เพียง 3 ปีเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากผ่อนนานดาวน้อยๆ เข้าใช้ประโยชน์ได้ทันทีนะคะ ต้องรีบมานะคะ วันที่ 23 ตุลาคมนี้ค่ะ พบกับตุ๊กได้นะคะ ที่ดินบ้านสวนคลอง 14 กม.ที่ 35 นะคะ องครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ